ในโลกนี้มีทั้งคนดีที่ควรเข้าใกล้และคนพาลที่ควรหลีกหนีพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้อย่างชัดเจนถึงลักษณะของพาลหรือคนที่มีนิสัยชั่วร้ายซึ่งหากเราเผลอไปคบหาเข้าใกล้หรืออดทนกับพวกเขาก็มีแต่จะนำความทุกข์ความเสียหายและการเสื่อมถอยมาสู่ชีวิตเราเอง การมีเมตตาไม่ได้แปลว่าเราต้องอดทนให้คนพาลเหยียบย่ำหรือเอาเปรียบการมีกรุณาไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมลดค่าตัวเองเพื่อเก็บคนเลวไว้ในชีวิตเพื่อตามใจใครสักคนที่ไม่มีคุณสมบัติคู่ควรกับมิตรภาพของเรา คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักคนพาล4ประเภทที่พระพุทธเจ้าตรัสเตือนไว้เมื่อพบเจอต้องรู้เท่าทันและตัดสินใจออกห่างให้เด็ดขาดแม้เขาจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคนที่เรารักแค่ไหนก็ตามเพราะอนาคตของชีวิตคุณสำคัญกว่าการทนอยู่กับพิษร้ายที่กัดกินความสุขของคุณไปทีละน้อย มาเริ่มเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างชัดเจนหนักแน่นและกล้าหาญ 1. คนที่โกรธง่ายหงุดหงิดรุนแรงกับเรื่องเล็กน้อยจงรีบออกห่างแม้เขาจะใกล้ชิดเพียงใดก็ตาม คนโกรธง่าย ก็เหมือนไฟที่พร้อมเผาทุกสิ่งให้ไหม้โดยไม่เลือกหน้า พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ชัดเจนว่าคนที่ถูกโทสะครอบงำเป็นผู้มีจิตใจเศร้าหมองไร้ซึ่งปัญญาและมักสร้างกรรมหนักให้แก่ตนเองและผู้อื่นเสมอ การที่คนเราจะเติบโตมีความสุขและเดินทางชีวิตอย่างมั่นคงได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีคนรอบข้างที่สนับสนุนจิตใจ และช่วยส่งเสริมพลังบวกให้แก่กัน แต่เมื่อคุณเข้าไปอยู่ใกล้คนที่มีนิสัยโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายคุณกำลังยื่นตัวเองเข้าไปอยู่ในสนามเพลิงที่พร้อมจะเผาผลาญคุณได้ทุกเมื่อแม้ว่าคุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลยก็ตาม โทษของความโกรธในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสว่า โทสะเป็นมลทินของโลกผู้ใดละโทสะได้ ผู้นั้นพ้นจากมลทินนั้น โทสะหรือความโกรธไม่ได้เพียงทำให้คนที่โกรธตกนรกภายในใจตัวเองเท่านั้นแต่ยังทำลายทั้งมิตรภาพความไว้เนื้อเชื่อใจ และแม้แต่โอกาสดีๆในชีวิตอย่างไม่รู้ตัวอีกด้วย คนที่โกรธง่ายมักตัดสินใจผิดพลาด คนที่โกรธง่ายมักพูดจาทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจาอันรุนแรง คนที่โกรธง่ายมักไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์ระยะยาวเพราะอารมณ์ชั่ววูบบดบังสติและเหตุผล ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนไว้ว่าการอยู่ใกล้คนพาลนั้นไม่ต่างจากการเข้าไปอยู่กลางทุ่งหญ้าไฟหากไม่รีบออกมามีแต่จะถูกไฟเผาให้มอดไม่ในที่สุด สัญญาณชัดๆว่าคุณอยู่ใกล้คนโกรธง่ายที่ควรรีบออกห่าง เขามักโมโหหรือหงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อยเช่นรถติดอาหารช้าคำพูดเล่นๆเวลาเขาโกรธเขาไม่ยั้งมือหรือยั้งวาจามักแสดงออกอย่างหยาบคายหรือรุนแรง เขามักกล่าวโทษคนอื่นไม่ค่อยยอมรับความผิดของตนเอง คุณรู้สึกหวาดกลัวที่จะพูดคุยหรืออยู่ใกล้เขาเพราะไม่แน่ใจว่าเขาจะระเบิดอารมณ์เมื่อไหร่ หลังจากโกรธเขาอาจทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่สำนึกหรือขอโทษอย่างจริงใจ ทำไมต้องรีบออกห่างคนประเภทนี้ เพราะถ้าคุณยังอยู่ใกล้คนโกรธง่าย จิตใจของคุณจะถูกรบกวนอยู่ตลอดเวลาความสุขของคุณจะลดลงอย่างมาก คุณจะเริ่มระแวงและเครียดอยู่เสมอเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะอารมณ์เสียอีก คุณจะเริ่มสูญเสียความมั่นใจในตัวเองจากการถูกต่อว่าถูกตำหนิซ้ำๆอย่างไม่ยุติธรรม คุณจะเสียโอกาสดีๆเพราะความวุ่นวายและดราม่าที่เขาสร้างขึ้น การที่คุณทนกับคนโกรธง่ายไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงแต่จะทำให้ตัวคุณเองเสื่อมโทรมทั้งทางกายใจ และแม้แต่โอกาสชีวิต วิธีออกห่างอย่างสง่างาม ลดการมีปฏิสัมพันธ์ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องพูดคุยหรือเปิดประเด็นสนทนากับเขาโดยไม่จำเป็น ไม่ตอบโต้เวลาเขาโกรธ อย่าใช้อารมณ์ตอบอารมณ์ให้คุณสงบนิ่งเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่เอ็นล้มตามแรงลม ขยับระยะห่าง เริ่มลดการพบเจอทีละน้อยเช่นไม่ต้องไปทุกงานที่เขาอยู่ด้วยหรือไม่ต้องมีธุระร่วมกันบ่อย ปิดกั้นความรู้สึก รู้ว่าคำพูดของเขาไม่มีอำนาจเหนือคุณอย่าเก็บมาคิดอย่าเก็บมาทำลายตัวเอง หากจำเป็นต้องตัดขาด หากเขาสร้างความเสียหายเกินรับไหวอย่ากลัวที่จะหายไปจากชีวิตเขาเพื่อปกป้องคุณค่าของตัวเอง คำสอนเพิ่มเติมจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า จงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธจงชนะความชั่วด้วยความดีจงชนะความตระหนี่ด้วยการให้จงชนะความเท็จด้วยคำสัตย์การตอบโต้ความโกรธด้วยความโกรธมีแต่จะเพิ่มไฟให้ลุกโชน ดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือการนิ่งสงบเยือกเย็นและออกห่างอย่างมีเมตตาในใจไม่อาฆาตพยาบาทแต่เลือกปกป้องตัวเองอย่างมีสติ ตัวอย่างในชีวิตจริง สมมติว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่โกรธง่ายมากแค่คุณทำงานเสร็จช้าเพียงนิดเดียวเขาก็ขึ้นเสียงและตำหนิคุณอย่างรุนแรงแม้ว่าคุณมีเหตุผลที่สมควร หากคุณยังคงทนและหวังว่าเขาจะเข้าใจในสักวันคุณอาจต้องทนกับพฤติกรรมเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะทำให้คุณหมดแรงบั่นทอนกำลังใจ และส่งผลต่อผลงานของคุณเอง ในทางตรงกันข้ามหากคุณเลือกที่จะเว้นระยะเช่นไม่ข้องเกี่ยวกับงานที่เขาควบคุมหรือหากเป็นไปได้ย้ายแผนกหรือหาทางลดการทำงานร่วมกันคุณจะพบว่าชีวิตคุณเบาขึ้นมีสมาธิกับสิ่งที่ควรทำและจิตใจก็สดใสแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 2. คนไม่ซื่อสัตย์หลอกลวงพูดอย่างทำอย่างรีบออกห่างแม้จะใกล้ชิดเพียงใดก็ตาม คนไม่ซื่อสัตย์คือเหล็กสนิมในชีวิตหากปล่อยให้อยู่ใกล้นานวันสนิมนั้นจะกัดกินทุกสิ่งที่มีค่าในตัวเรา พระพุทธเจ้าได้ตรัสชัดว่าสัตบุรุษหรือคนดีที่ควรคบหาต้องเป็นคนมีสัตย์มีสัจจะไม่โกหกไม่หลอกลวงไม่แอบซ่อนเจตนาชั่วในใจ เพราะความไม่ซื่อสัตย์ไม่ใช่เพียงทำให้คนอื่นเสียหายเท่านั้นแต่ยังทำลายศักดิ์ศรีและบุญวาสนาของตัวเองไปพร้อมกันด้วย โทษของการไม่ซื่อสัตย์ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า บุคคลใดพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อบุคคลนั้นย่อมตกต่ำดุจวัวจมปลักโคลนไม่สามารถหลุดพ้นได้ คนที่ไม่ซื่อสัตย์แม้ภายนอกจะดูประสบความสำเร็จชั่วคราวแต่ภายในจิตใจจะเต็มไปด้วยความกลัวความระแวง และต้องแบกรับกรรมหนักในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคนหนึ่งคนเลือกที่จะหลอกลวงมันหมายถึงเขาไม่ให้เกียรติตัวเองตั้งแต่แรก และถ้าเขาไม่เคารพแม้แต่เกียรติของตนเองยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าจะเคารพเกียรติของเรา การอยู่ใกล้คนไม่ซื่อสัตย์มีแต่ทำให้เราตกต่ำสูญเสียเวลาพลังใจทรัพย์สินและโอกาสที่ควรได้ในชีวิต ลักษณะของคนไม่ซื่อสัตย์ที่ต้องระวัง พูดไม่ตรงกับการกระทำชอบให้สัญญาแต่ไม่เคยทำได้จริง มักแถแก้ตัวเก่งและโยนความผิดให้คนอื่นเมื่อโดนจับได้ ใช้วาทศิลป์เพื่อบิดเบือนความจริงหรือบีบบังคับให้คนเชื่อ เวลาได้ประโยชน์ก็เข้าหาอย่างดีพอหมดประโยชน์ก็ทอดทิ้งอย่างไม่ใยดี มักสร้างเรื่องโกหกหลายชั้นเพื่อกลบเกลื่อนความผิดพลาดของตน ผลเสียหากทนอยู่ใกล้คนไม่ซื่อสัตย์ คุณจะสูญเสียความไว้วางใจในมนุษย์โดยไม่รู้ตัว คุณอาจถูกหลอกใช้ในเรื่องสำคัญสำคัญจนเกิดความเสียหายหนัก คุณจะสูญเสียชื่อเสียงหากเขาเอาคุณไปเกี่ยวข้องกับเรื่องชั่วร้าย คุณจะเสียเวลาและโอกาสที่มีค่าเพราะทุ่มพลังงานให้กับคนที่ไม่คู่ควร การทนอยู่ใกล้คนไม่ซื่อสัตย์ก็เหมือนการสร้างบ้านบนพื้นทราย พร้อมจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อไม่มีทางมีความมั่นคงยั่งยืน วิธีสังเกตคนไม่ซื่อสัตย์อย่างชัดเจน เช็คจากการกระทำไม่ใช่คำพูด คนที่ซื่อสัตย์จริงจะทำสิ่งที่พูดเสมอไม่ใช่แค่ให้ความหวังลมๆแล้งๆ ดูพฤติกรรมระยะยาว คนโกหกมักรักษาคำโกหกไม่ได้ตลอดเวลาถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นรอยรั่วเสมอ สังเกตท่าทีเวลาโดนจับผิด คนไม่ซื่อสัตย์มักโกรธเกรี้ยวหรือตอบโต้ด้วยอารมณ์มากกว่าการอธิบายด้วยเหตุผล ใช้สัญชาตญาณของตัวเอง บางครั้งความรู้สึกไม่สบายใจเล็กๆที่เรารู้สึกได้ทันทีเมื่อติดต่อกับใครบางคนคือสัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้าม วิธีออกห่างจากคนไม่ซื่อสัตย์อย่างสง่างาม ลดความไว้ใจ อย่าเล่าเรื่องสำคัญให้เขาฟังอย่าเปิดโอกาสให้เขาใช้ข้อมูลของคุณเป็นเครื่องมือ ไม่ลงทุนเพิ่ม อย่าลงทุนทั้งทางใจและทางทรัพย์กับคนที่พิสูจน์แล้วว่าไม่ซื่อสัตย์ เว้นระยะห่างอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่จำเป็นต้องแตกหักทันที แต่ค่อยๆลดการมีส่วนร่วมลดความสนิทสนม ตัดสินใจเด็ดขาดถ้าเขาทำผิดซ้ำซาก อย่าอ่อนแอจนให้อภัยแบบไม่มีขีดจำกัด เพราะมันคือการทำร้ายตัวเองทางอ้อม อย่าเปิดโอกาสให้กลับมา ถ้าเขาแสดงพฤติกรรมซ้ำซากแม้จะสำนึกก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะนิสัยที่หยั่งรากลึกเปลี่ยนยาก คำสอนเพิ่มเติมจากพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัจจะเป็นแก่นสารของชีวิต เหมือนเสาเอกของเรือนถ้าเสาเอกหักเรือนย่อมพังฉันใดคนไร้สัจจะก็ย่อมล่มจมฉันนั้น การมีสัจจะจึงเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้หากคนใดไม่มีแม้แต่สัจจะชีวิตของเขาก็เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือไร้ทิศทาง และพร้อมล่มจมได้ทุกเมื่อ ตัวอย่างในชีวิตจริง สมมติว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่เสนอตัวช่วยงานใหญ่ๆ แต่สุดท้ายกลับละทิ้งความรับผิดชอบทิ้งภาระทั้งหมดให้คุณแก้ไขเพียงลำพัง และพอเกิดปัญหาเขากลับโยนความผิดให้คุณโดยไม่ลังเล หากคุณยังคงเชื่อใจและหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงคุณกำลังเปิดโอกาสให้เขาทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างไม่รู้จบ ทางที่ถูกต้องคือยอมรับความจริงว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ และเลือกที่จะวางระยะห่างอย่างชัดเจน เพื่อตัดวงจรของความเสียหายตั้งแต่ต้น 3. คนชอบเอาเปรียบเห็นแก่ตัวอย่าทนให้นานรีบออกห่างเพื่อรักษาใจตัวเอง คนเห็นแก่ตัวคือปลิงในคราบมิตรมองหาผลประโยชน์จากเราแต่ไม่เคยมองเห็นความรู้สึกเราเลย ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสว่าสหายแท้ต้องเป็นประโยชน์ต่อกันไม่ใช่ฝ่ายเดียวได้เปรียบอีกฝ่ายเสียหาย ผู้ใดที่มักเอาแต่ได้ไม่เคยให้ไม่เคยเสียสละไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณเช่นนั้นย่อมไม่ใช่สหายแท้เป็นเพียงคนแสวงหาผลประโยชน์เฉพาะตัวเท่านั้น ความอันตรายของการทนอยู่กับคนเห็นแก่ตัว สูญเสียพลังใจ คนเห็นแก่ตัวจะดูดกลืนพลังงานและความสุขของเราไปทีละน้อยโดยที่เราไม่รู้ตัว ทำให้รู้สึกไร้ค่าการที่เขาไม่เห็นหัวเราะไม่เห็นคุณค่าการให้ของเราทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไร้ความหมาย เสียโอกาสในชีวิต เวลาที่ควรได้ลงทุนในความสัมพันธ์ที่ดีเรากลับเสียไปกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเรา เสี่ยงถูกซ้ำเติมในเวลาที่อ่อนแอคนเห็นแก่ตัวจะอยู่ข้างเราเฉพาะเวลาที่เขาได้ประโยชน์เท่านั้นแต่จะหายตัวไปทันทีเมื่อเราอ่อนแอหรือหมดประโยชน์ พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดว่าสหายที่เอาแต่ได้ไม่เคยเสียสละไม่ช่วยเหลือเราเมื่อถึงคราวจำเป็นคือมิตรเทียมที่ไม่ควรคบหา สัญญาณเตือนว่าคนใกล้ตัวคุณเห็นแก่ตัว พอมีเรื่องได้ประโยชน์ก็มักโผล่มาหาแต่พอคุณลำบากเขาหายตัวเหมือนไม่เคยรู้จักกัน ขอความช่วยเหลือจากคุณได้เสมอแต่เวลาคุณร้องขอกลับมีข้ออ้างร้อยแปด เวลาพูดคุยมักพูดแต่เรื่องของตัวเองไม่เคยถามไถ่หรือสนใจความรู้สึกของคุณจริงๆมักใช้คุณเป็นเครื่องมือให้บรรลุเป้าหมายของตัวเองแต่ไม่เคยขอบคุณหรือสำนึกบุญคุณ ทำเหมือนทุกอย่างที่คุณให้เป็นของตายเป็นเรื่องที่คุณต้องทำให้เขาโดยไม่มีเงื่อนไข ทำไมการอยู่ใกล้คนเห็นแก่ตัวถึงทำร้ายเราลึกซึ้งกว่าที่คิด การถูกเอาเปรียบบ่อยๆโดยคนที่เรารักหรือไว้ใจ ทำให้จิตใจของเราช้ำแบบเงียบๆเพราะรู้สึกว่าเรายังดีไม่พอหรือเราต้องให้มากกว่านี้ เราจะเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเองว่าแท้จริงแล้วเรามีค่าเฉพาะเวลาที่คนอื่นได้ประโยชน์จากเราหรือไม่ มันทำให้เราเสพติดความเจ็บปวดทางใจและกลายเป็นเหยื่อของความเห็นแก่ตัวซ้ำๆ พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่า สหายเทียมย่อมทำตนดุจหม้อแตกคือแซงดีในเบื้องต้น แล้วหักหลังในภายหลัง วิธีวางตัวและห่างจากคนเห็นแก่ตัวแบบไม่ต้องเสียใจภายหลัง กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน อย่าเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาใช้คุณโดยไม่มีขีดจำกัดอีกต่อไป กล้าปฏิเสธ คนเห็นแก่ตัวไม่เคยเกรงใจจงอย่ากลัวที่จะพูดคำว่าไม่อย่างสุภาพแต่หนักแน่น อย่าให้ซ้ำ ถ้าเขาทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจงจำไว้ว่าการให้อภัยซ้ำๆ โดยไม่จำกัดคือการทำร้ายตัวเอง มองเขาอย่างเป็นจริง อย่าหลอกตัวเองว่าเขาจะเปลี่ยนได้ง่ายๆ เพราะนิสัยเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งอย่างรากลึก ให้เวลาตัวเองได้พัก ตัดคนไม่ดีออกจากชีวิตคือการคืนพื้นที่ว่างให้ตัวเองได้หายใจได้มีที่ว่างสำหรับคนที่เห็นคุณค่าเราอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าสอนอะไรเกี่ยวกับคนเห็นแก่ตัว พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลใดรู้จักให้ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลายบุคคลใด เอาแต่ได้ย่อมถูกสังคมรังเกียจและตัดรอน คนเห็นแก่ตัวจึงเหมือนคนถือเหล็กเผาไฟไว้ในมือ เขาอาจได้เปรียบในระยะสั้นแต่สุดท้ายเขาจะเผามือตัวเอง และถูกทิ้งให้อยู่ลำพังในความทุกข์ที่ตัวเองก่อขึ้น ตัวอย่างจากชีวิตจริง สมมติคุณมีญาติพี่น้องที่มักจะขอหยิบยืมเงิน โดยไม่มีความตั้งใจจะคืนเลยสักครั้ง และเวลาคุณมีปัญหาเขากลับไม่แม้แต่จะเหลียวแล ถ้าคุณทนอยู่อย่างนี้ต่อไป คุณจะเป็นฝ่ายสูญเสียทรัพย์สิน คุณจะถูกเบียดเบียนทางใจ คุณจะมีแต่ความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องให้มากกว่าที่ได้รับเสมอ สิ่งที่ถูกต้องคือยอมรับความจริงเลิกหวังว่าเขาจะเปลี่ยน และเริ่มวางระยะห่างอย่างหนักแน่น 4. คนชอบใส่ร้ายป้ายสีปั้นเรื่องโกหกอย่าเสียเวลาแก้ตัวรีบห่างทันที คนใส่ร้ายคือคนที่เห็นคุณค่าเราสูงกว่าตัวเขาเองจนต้องดึงเราลงมา เพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงคนพาลประเภทหนึ่งที่มีนิสัยใส่ร้ายป้ายสีวางแผนให้คนอื่นเสียหาย เพื่อผลประโยชน์ของตนเองคนเช่นนี้ เปรียบเสมือนงูพิษที่ดูเงียบสงบแต่ซ่อนพิษร้ายแรงไว้ตลอดเวลา อันตรายของการทนอยู่กับคนใส่ร้าย ทำลายชื่อเสียง เสียชื่อเสียงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะคำพูดลอยๆของคนใส่ร้ายสามารถทำให้คนอื่นเข้าใจเราผิดได้ทั้งชีวิต บั่นทอนความมั่นใจ คำพูดบิดเบือนหรือป้ายสีซ้ำๆทำให้เรารู้สึกหมดคุณค่าหมดกำลังใจ ทำให้เสียโอกาส คนที่เชื่อคำโกหกตัดสินเรา โดยที่ไม่เคยรู้จักเราจริงๆทำให้เราพลาดโอกาสที่ควรได้รับ ติดบ่วงของการพิสูจน์ตัวเอง การพยายามอธิบายหรือพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตลอดเวลาทำให้เราหมดแรงโดยเปล่าประโยชน์ และตกเป็นเหยื่อของเกมเขา พระพุทธองค์สอนชัดว่า อย่าใส่ใจคำนินทาอย่าโกรธเคืองเมื่อถูกกล่าวร้าย จงตั้งมั่นในธรรมะแล้วปล่อยให้ความจริงคุ้มครองเรา สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเจอคนใส่ร้าย ชอบพูดจาอ้อมค้อมเสียดสีหรือพูดเรื่องเท็จเล็กๆก่อนเพื่อวางกับดัก เวลาที่คุณไม่อยู่พวกเขาจะพูดถึงคุณในแง่ลบเสมอ สร้างข่าวลือหรือบิดเบือนเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่โต แสร้งทำเป็นห่วงแต่จริงๆแล้วปล่อยข้อมูลเท็จไปทำลายภาพลักษณ์ของคุณ แกล้งทำตัวเป็นผู้หวังดีเพื่อเข้าถึงข้อมูลแล้วนำไปบิดเบือนใส่ร้าย ทำไมเราไม่ควรเสียเวลาโต้ตอบ การโต้ตอบคนใส่ร้ายไม่ต่างจากการตักน้ำรดกองถ่านไฟ ยิ่งเราอธิบายยิ่งตกหลุมพรางที่เขาวางไว้ ยิ่งเราตอบโต้ยิ่งทำให้เรื่องดูมีมูลความจริงในสายตาคนอื่น ยิ่งเราแสดงอารมณ์ยิ่งถูกเขานำมาเป็นเครื่องมือในการปั่นกระแสต่อ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่า การนิ่งสงบในเวลาถูกใส่ร้ายคือเกราะที่ดีที่สุดที่จะปกป้องศักดิ์ศรีของตนเอง วิธีวางตัวเมื่อถูกใส่ร้ายป้ายสี นิ่งและหนักแน่น อย่าโต้ตอบด้วยอารมณ์จงตอบด้วยความสงบ และตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้อง ยึดมั่นในความจริง ความจริงไม่ต้องการการพิสูจน์ในระยะยาว เพราะคนดีที่แท้จริงจะมองเห็นความจริงเสมอ เลือกคบหาคนที่รู้จักตัวเราดี อย่าเสียเวลากับการอธิบายตัวเองให้คนที่อยากจะเกลียดเราเข้าใจ ปล่อยให้เวลาเปิดเผยความจริง เวลาเป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรมที่สุดสำหรับทุกเรื่อง เดินออกมาอย่างผู้ชนะ อย่าให้คนใส่ร้ายมีอำนาจเหนือความสงบของใจเรา พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับคนใส่ร้าย มีเรื่องราวครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ถูกชาวบ้านบางกลุ่มกล่าวหาด้วยเรื่องเท็จ พระองค์ไม่แม้แต่จะโต้ตอบด้วยคำพูดแรงๆ แต่ตรัสเพียงว่า หากสิ่งที่เจ้ากล่าวหาเป็นความจริงข้าขอรับด้วยใจสงบ หากไม่ใช่ข้าขอมอบความเท็จนั้นกลับคืนสู่เจ้าเถิด นี่คือการปกป้องตัวเองอย่างผู้มีธรรมะในใจไม่โกรธไม่แก้ตัวแต่ปล่อยให้ความจริงปกป้องตัวเองแทน ตัวอย่างในชีวิตจริง สมมติว่าคุณทำงานในออฟฟิศแล้ว มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งอิจฉาความสำเร็จของคุณ เขาเริ่มปล่อยข่าวลือว่าคุณได้เลื่อนตำแหน่งเพราะเลียเจ้านายหรือมีเส้นสาย หากคุณหลงกลตอบหรือพยายามอธิบายตัวเองไปทั่วคุณจะตกหลุมพรางเขาทันที แต่ถ้าคุณนิ่งยังคงทำงานอย่างโปร่งใส ไม่ลดคุณภาพไม่สนใจเสียงนินทา สุดท้ายความสำเร็จและความจริงใจของคุณจะทำให้คนรอบข้างรู้เองว่าใครกันแน่ที่มีค่าจริงๆ สรุป การปล่อยให้คนใส่ร้ายพ่ายแพ้ต่อความจริงคือชัยชนะที่สง่างามที่สุด จงจำไว้ว่าคำโกหกมีวันหมดอายุเสมอแต่ความจริงไม่มีวันตาย อย่าเสียเวลาอธิบายตัวเองให้คนที่เลือกจะไม่เข้าใจเรา แต่จงใช้ชีวิตต่อไปอย่างคนที่ภาคภูมิใจในตัวเอง.